ดูดวงชาวราศีมีนดุจริงแรงจนผีกลัว ผีกลัวคนกลัวปี 2567 อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันอย่างก้าวกระโดด เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะมีดวงชะตาที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาในปี 2567 ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ความรู้สึกตึงเครียดกับปัญหาต่างๆนะครับเพราะว่าความตึงเครียดนี่แหละจะทำให้ท่านมีพละพลังปราบศัตรูหมู่มารให้พังมาลายหายไปสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านล้วนแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง ครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะตกลงเจรจาการค้าหรือเซ็นสัญญากับใครท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เพราะโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ควรที่จะต้องปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับตัวเองให้เป็นอย่างมากที่สุดแต่ว่าศัตรู ถึงเวลาต้องปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นเพราะถึงเวลานะครับบ่งบอกถึงว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะครับผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นนะครับปัญหาต่างๆนะครับดุจริงผียังกลัวบอกได้เลยว่าโชคชะตาของชาวราศีมีนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ โชคชะตานะครับเป็นผู้รับนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเป็นผู้รับนะครับจะรับในสิ่งที่ใช่รับในสิ่งที่ท่านรักนะครับรับในพลังที่ดี นะครับส่งผลหนุนนำในโชคชะตาให้ดวงชะตาเปิดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ชะตาชีวิตเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร เป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆมีความสมบูรณ์ ความประสบความสำเร็จ ความราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี เป็นบทสรุปสุดท้ายของชีวิตที่เป็นจุดจบแห่งความสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยบริบทต่างๆความสมบูรณ์เกิดขึ้นเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านจะโดดเด่นในการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองของท่านจะเข้ามาอย่างประเดประดัง หล่นลงมาจากฟ้า รวยขึ้นมาทันทีทันใด ประสบความสำเร็จ โชคชะตาของท่านจะปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งครอบครัว คอยช่วยเหลือค้ำชูโชคชะตา โชคชะตาของคุณเปรียบลักษณะเหมือนดาวพลูโต ที่เป็นลักษณะแห่งความตายแล้วเกิดใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบถึงขั้นตอนการเจริญเติบโต ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาดาวเคราะห์ร้ายดาวเคราะห์แห้งเหี่ยวก็จะฟื้นฟู การที่เสื่อมไปก็จะกลับมาเจริญเติบโตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความหมายเหล่านั้น นะเป็นวงล้อแห่งวัฏจักร ที่ส่งผลหนุนนำโชคชะตา ด้วยอำนาจบารมีวาสนา บ่งบอกถึงโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงดำรงชีวิตหลักๆซึ่งนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของท่าน ความผิดหวังได้หมดไปสิ้นแล้ว ความจนได้หมดไปสิ้นแล้ว มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอยู่กับตนเองมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในชีวิต โชคชะตาขอทำนายว่าท่านจะมีความมั่นคงทางด้านเรื่องการเงินเป็นอย่างมาก เร็วๆนี้ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ความพยายามที่ท่านบากบั่นมานานแล้วท่านจะได้ทำตามแบบ ที่ท่านต้องการเป็นอย่างมากที่สุด โชคชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ชะตาชีวิตใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้ ใครบางคนจะทำให้คุณมีความสุข ใครบางคนจะทำให้คุณหลงไหลในมนต์เสน่ห์ นางจะพาคุณขึ้นสวรรค์เกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีคนส่งข่าวสารข้อมูลมาให้ มีการติดต่อสื่อสาร มีข่าวที่สำคัญ มีการติดต่อทางด้านทางโทรศัพท์ จดหมายส่งข้อมูลไปถึงเพื่อนๆและเด็กๆให้มารวมตัวกัน ให้มาพูดคุยเจรจาต่อรอง คนอ่อนประสบการณ์ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว หรือมีความซื่อสัตย์ซื่อใสบริสุทธิ์จะเดินทางเข้ามาพูดคุย จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สถานการณ์ต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรับข่าวสารการติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆมีการแนะนำข้อมูลข่าวสาร ที่น่าเชื่อถือได้ โชคชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางครั้งบางคราวขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้น การระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรที่จะต้องตัดสินใจให้รอบคอบ เมื่อถามถึงเด็กคนอายุน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นหญิงสาวผู้น่ารักหรือหนุ่มหล่อ ที่เข้ามาติดต่อการงานเจรจากับท่าน ความกล้าได้กล้าเสียท่านจะรู้สึกกระปี้กระเป๋า มีข่าวดีข่าวสารบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีความกล้าหาญเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนมีความเป็นผู้นำมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่เปิดเผย มีแรงกระตุ้นในการกระทำสิ่งต่างๆมีพลังในการสร้างสรรค์มีความเชื่อความศรัทธาชอบความตื่นเต้น ตื่นเต้นเร้าใจยั่วยวนในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของคุณแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ตกตำแหน่ง พระราชาแห่งถ้วย เงินทองจะเกิดความแช่มชื่นความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบาย มีสุขภาพที่ดีมีความสุขความพึงพอใจ ทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจเป็นคนที่มีความสุขในการได้รับสิ่งต่างๆเป็นคนได้รับงานทำสิ่งดีๆได้รับเงินทองมากมายในโชคชะตาชีวิต สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี นะครับดุจริงเกิดขึ้นในโชคชะตาผีกลัวคนกลัวท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมาก คนเกิดวันนี้ตกตำแหน่งชะตาชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่โชคลาภเงินทองของท่านจะเข้ามาเกี่ยวกับบริวาร บริวารจะช่วย ค้ำชูหนุนนำดวงชะตาจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆจะบังเกิดปัญหาต่างๆจะมีเหตุที่จะต้องแบกภาระ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะต้องมีภาระก่อนถ้าไม่มีภาระไม่รวยง่ายๆแน่นอน ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านต้องแก้ปัญหาของท่านให้ได้ก่อน ท่านจะเป็นผู้ให้ตกตำแหน่ง นะครับชะตาชีวิตผู้ให้จะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรวยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและทำตามแบบแผนประเพณีตามตุลาการ กฎบ้านกฎเมืองมีกฎนรกกฎสวรรค์มีควรที่ต้องจัดแจงตามแบบแผนให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาอำนวยชัยอำนวยโชคให้ท่านต่อเมื่อท่านกล้าได้กล้าเสีย บ้าระห่ำในสิ่งที่ท่านไม่กล้าทำนะครับแต่ว่าต้องทำด้วยคุณงามความดีเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจิตใจอ่อนโยนรู้สึกน้อยใจลึกๆน้อยใจในชีวิตน้อยใจในโชคชะตา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่เป็นข้อทดสอบในจิตใจของท่านถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีคุณค่าแก่ท่านเมื่อไหร่ นั่นแหละถึงเวลาชะตารวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาการปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดในโชคชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านถึงเวลาบุญกุศลวาสนาแล้ว เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาของท่านในปี 2567 ในท้ายปีอาจจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง นะครับไม่ค่อยเจอปัญหาต่างๆไม่ค่อยเจอสิ่งใดนะครับแต่ควรที่จะต้องระแวดระวัง นะครับในโชคชะตาของคุณคุณจะได้ค้นพบค้นหาค้นเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก นะครับจะเจอใครบางคนที่เข้ามาในชะตาชีวิตทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต้องมีคนนี้นะครับถึงจะนำพาซึ่งโชคลาภบารมีวาสนามาให้เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องสังเกตเอาเอง มนต์จันทามนต์มหาเสน่ห์ส่งผลให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับโดยปัญหาต่างๆไม่มีสิทธิ์เลือกและท่านจะได้รับเงินทองแก้วแหวนเงินทองเข้ามานะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆนั้นจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งต่างๆที่เข้ามามันจะทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะสู้กับมัน สู้กับมันเสร็จปุ๊บดวงชะตาของท่านจะเปิดเป็นเศรษฐีทันทีครับผม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ